สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับ หนังของบอสโจที่เรื่องคายอ้อ ผมก็ไม่รู้ว่าความหมายเขาว่าไงนะครับ ไอเราเป็นคนภาคกลางนะครับ เออ เราเป็นคนภาคกลาง ภาคอีสานเขาก็คงจะรู้ความหมายดี แต่เราเป็นคนภาคกลาง เราก็ยังไม่เข้าใจคำว่าคายอ้อ หมายความว่าไง ก็วันที่ สิบหก นี้แหละครับ ว่าจะบวงสรวงนะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า ถึงจะเริ่มถ่ายทำ ฉากแรกนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ กับหนังคายอ้อนะครับ ก็จะได้ร้อยล้านพันล้านอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ ขนาดยังไม่ออกยังไม่ทันเริ่ม <coughs> อะไรเลยก็มีคนเหมาโรงให้ดูฟรีแล้ว <laughs> นะครับ เออ เราก็ อยู่ใกล้เราก็ไปดูนะครับ ออกมาก็เราก็จะส่งเสริมพูดง่ายๆนะ ใจเราก็จะไปดู นะ แต่เนื้อเรื่องยังไงนั่นเราก็ยังยังไม่เห็น เดี๋ยวก็คงรู้หรอกครับ เดี๋ยวก็คงออกมาเป็นทีละช็อตละช็อตละช็อตนะ เออ เราก็ดีใจนะ กับบอสโจ ที่ว่า เอาชีวประวัติของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเรียบเรียง นะ สร้างเป็นหนัง นะครับ ก็ได้ข่าวว่าอุ๋งอิ๋งก็จะแสดงก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะน่าดูนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เออ ก็มาประจวบเหมาะกับ อุ๋งอิ๋งมาเจอบอสโจคู่บุญกันเลย นะ เข้าคู่กัน ดังใหญ่เลย โอ้โห แล้วมาสร้างหนังก็คงจะเกี่ยวกับ อุ๋งอิ๋งมั่งก็ไม่มากก็น้อยละครับ นะ ไม่มากก็น้อย ก็ คายอ้อเนี่ยผมก็อยากจะรู้ความหมายครับ อืม เอฟ ซี คนไหน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาทีนะครับ ว่าเออคายอ้อหมายความว่ายังไง นะ มันเป็นหนังแนวไหนคายอ้อเนี่ย ชื่อหนังคายอ้อ เออ เรามันคนไทยแบบภาคกลาง ถิ่นอีสานเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เยอะนะ ทั้งภาษาทั้งอะไรต่ออะไร ประเพณี นะ เราไม่ได้ไปคุกคีทางนู้น เราก็ไม่ค่อยรู้ เราก็มาที่ว่ามา ติดตามหมอลำพอได้ฟัง เยอะๆก็ตอนมาติดตามอุ๋งอิ๋งนี่แหละ แต่เมื่อก่อนก็ดูนะแผ่นซีเดิงซีดีอะไรอย่างเงี้ย ก็พอดู แต่มันก็ดูแบบ หาความสนุกไปเฉยๆผ่านๆมันไม่ได้มีความผูกพันเหมือนกับ การที่เรามาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรามาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มันมีความผูกพัน นะเออตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วมันมีความผูกพัน เรานึกอยากจะดู เฉพาะแต่สาวน้อยอุ๋งอิ๋งคนในวงสาวน้อยนะ เรามันเป็นความผูกพันแบบนั้น ไม่ใช่เฉพาะตอนเล่นตอนอะไรนะ เออตอนอยู่หลังเวทีการอยู่บ้านอะไร นะ มันอย่างนั้น เมื่อก่อน ซีดีดูซีดีมันจบก็คือจบมันไม่ได้มีความผูกพันอะไรนะ จะดูตะลึงตลกอะไรก็หัวเราะก็หัวเราะไปแล้วก็พลานั่นแล้วก็จบกันนะ เออมันไม่เหมือนกันดูสาวน้อยหรือดูอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ไอ้นี่มันเราดูแล้วอยากติดตาม เราก็อยากติดตามไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าจะไปจบตอนตรงไหนเราก็ขอติดตามไปเรื่อยๆนะ ที่เรายังมีแรงอยู่เรา ก็ยังให้การสนับสนุนอยู่ เพราะว่าเราก็ คิดว่า อีกนาน นะอยู่ได้อีกนานอุ๋งอิ๋งของเราเนี่ยอยู่ได้อีกนาน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็ เริ่มขยับเข้ามาแล้วใช่ไหม เริ่มมีมาเรื่อยเรื่อยเพิ่มมาใหม่เรื่อยเรื่อย เราก็ดีใจไปกับน้องด้วยนะเออเห็นน้อง มี เอฟ ซี เยอะๆนะ ถึงจะมาออกมา เห็นหน้าเห็นตามั่งไม่เห็นมั่งก็ไม่ว่ากันนะเออ แต่เวลามีอะไรนี่โอ้ออกเพลงแต่ละเพลงหรือว่าอุ๋งอิงทำอะไรนี่โอ้ช่วยกัน เอฟ ซี เขาช่วยกันเต็มที่ ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ ฮะ อุ๋งอิงออกเพลงวันแรกนี่ยังไงล้านนี่จะต้องทะลุนะเออ ล้านต้องทะลุ เล่นกันผมก็ เล่นกันตั้งแต่รุ่นแรกโทรศัพท์แตกกระจาย นะเล่นกันตั้งรุ่นแรกโทรศัพท์แตกกระจายเลยนะ เออ แต่ก็ยังว่าแหละ เรารักเราชอบแล้วเราก็ ดูกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันมีความสุขนะวันนี้ก็เห็นไป ให้อาหารนะ ไปไปให้อาหารกับคน ทางสายตาหรืออะไรนะ นะ เขาก็ร้องรำทำเพลงให้ฟังโอ้โหแต่ละคนน้ำตาท่วมกันทุกคนเลยนะทีมงานที่ไปอะนะ แล้วก็มาดู ตอนเช็คเซิง check sound นะโอ้โห แล้วนี่คนหนึ่งนะโซเฟียนี่คนนะโอ้โหจับตาดู นะ น้องโซเฟียก็มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลนะเออ นี่ ก็มาเดินตามรอยพี่ นะสมัยก่อนที่ว่า เออไปประกวดอะน้องโซเฟียก็บอกว่าเออ พี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเพราะว่า น้องโซเฟียก็อยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่แบบ แบบพี่อุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงเขาก็อยากจะ ขนฝายอยากจะหาเงินหาทองช่วยพ่อแม่ นะ เออ ไป ร้องงานร้องรำทำเพลงตาม งานวัดงานบวชงานอะไรตามรถแห่หรือว่าตามตลาดนัดนะเออน้องเขาก็ไปเรื่อย น้องโซเฟียเขาก็เห็นว่าเออ พี่อุ๋งอิงเขาอยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่น้องโซเฟียก็อยากจะเป็นมั่งนะ อยากจะทำตัวแบบพี่มั่งเอาพี่เป็นตัวอย่าง ก็เป็นตัวอย่างที่ดี แต่เมื่อวานเรื่องอะไรเห็นสัมภาษณ์กันไหม ถ้าเราไม่ไปเจาะจงหรือว่าไปนึกอะไรมากหรือว่าไม่มีใครไปเสี่ยมไปแซะนะ สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องไปจับจุดจับประเด็นนะ เออมาตั้งกระทู้เดี๋ยวฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มันก็ไม่ดี นะ เออยังไงมันก็ชื่อสาวน้อยเหมือนกันนะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน ยังไงเราก็ ช่วยๆกัน อุ๋งอิงก็บอกแล้วว่าเออให้สู้ๆให้น้องก็สู้ๆนะเออบางครั้งก็ ถึงจะไม่ได้ คุยไม่ได้อะไรกันมากมายอุ๋งอิงก็บอกว่าเออก็ดูอยู่นะเออติดตามดูอยู่เรื่อยๆนะ บางครั้งน้องเขาขึ้นร้องเพลง อุ๋งอิงแต่งหน้า นะ เออ ที่ให้สัมภาษณ์มาสองวันนะนะบางคนก็ไปเจาะไปเป็นประเด็นเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อยากจะให้พูดถึงประเด็นอะไร เดี๋ยวมันก็มีเรื่องมีราวอีกนะเออ ใครจะคิดยังไงก็ คิดเงียบๆก็ได้ไม่ต้องมาออกมาตั้งเป็นประเด็น เราก็รู้ว่ารักนะเออเราก็รู้ว่ารัก แต่เราก็ ถ้าออกมาพูดมาอะไรเนี่ย บางครั้งคุณจะไม่คิดเลยเถิดไปถึงขนาดนั้นแต่บางคนคนมาตีความมาพูดมา จับประเด็นมันก็ มันก็ไปเรื่อยเรื่อยของแต่ละคน นะ ร้อยคนพันคนมันตีความไม่เหมือนกันทุกคน <laughs> ยุ่งเลยนะเออเดี๋ยวก็จับประเด็นนู้นประเด็นนี้มาเป็น <laughs> เราก็ไม่อยากใจพูดนะเออ ในเมื่อเรารักแล้วเราชอบแล้วเราเอ็นดูแล้วเราส่งเสริมหมดทุกคน นะกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเล็กวงใหญ่นะเออรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองเราก็สนับสนุน อยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็ไปสนุกร่วมสนุกนะกับรถแห่เราก็ไปสนุกได้นะเออ แต่ก็วกกลับมาอีกหน่อยนะครับเออไอ้คายอ้อเนี่ยนะหนังคายอ้อเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบหกแล้วครับนะ วันที่สิบหกแล้วจะบวงสรวง นะ แล้ววันที่ สิบเก้าหรืออะไรจะเริ่มถ่ายทำ เราก็เอาใจช่วยนะเราก็เอาใจช่วยบอสโจช่วยทีมงานทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จกับหนังเรื่องนี้นะคายอ้อ ขอให้ทะลุร้อยล้านนะเออ เราเอาใจช่วย ขอให้ทะลุร้อยล้านเลยนะเออจะได้เฮกันอีกนะ ดูที่ใครจะมาว่าได้นะเออพลังเงียบยังยังอยู่เยอะนะพลังเงียบ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมงานสาวน้อยทีมงาน ถ่ายทำหนังนะผู้กำกับผู้อะไร ขอให้ทุกคนราบรื่น นะเออ ขอให้เฮงปังๆหนังเรื่องนี้คายอ้อขอให้ทะลุร้อยล้านนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ